สวัสดีค่ะ ดาวค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง Dao-Meya Channel วันนี้ location แปลกตานิดนึงนะคะ พอดีวันนี้อยากกินเค้กฝอยทอง อยากกินแบบอะไรหวานๆ เดี๋ยวเราไปซื้อฝอยทองที่ตลาดกัน แล้วก็กลับมาทำเค้กฝอยทองเนาะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำในถัดไปได้เลยค่ะ ไปค่ะ
เราเริ่มจากการเตรียมพิมพ์นะคะ เอากระดาษไขบุไว้แบบนี้ขอบๆเนาะ วันนี้เราจะทำเป็นเค้กหน้าฝอยทอง อันนี้ค่ะฝอยทอง เดี๋ยวเราเอาฝอยทอง ใส่พิมพ์ ตามชอบเลย ชอบหนามากน้อยแค่ไหนเอาใส่ได้เลย พอเราใส่ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาช้อนกด ให้เขาแน่นๆนิดนึง เรียบร้อย ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปทำตัวส่วนผสมของเค้กกัน เราเอานมสดกับน้ำมันคาโนล่านะคะ ใส่ลงไปในไมโครเวฟ ไปอุ่นนิดนึง ใส่ไมโครเวฟอุ่นก็ได้ หรือว่าจะใส่ หม้อกระทะอุ่นก็ได้ค่ะ อันนี้แป้งเค้กนะคะ วันนี้ใช้แป้งเค้กตัวนี้ เนาะ แป้งเค้ก 40 กรัม ร่อนลงไปในส่วนผสมของของเหลวเลย เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนแป้งกับของเหลวเข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ไข่แดง เรามาทำส่วนผสมของตัวเมอแรงไข่ขาวกัน ไข่ขาว 3 ฟอง ตีไข่ขาวให้ฟูประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลลงไป วันนี้เราใส่น้ำตาล 60 กรัม พอเราตีเมอแรงไข่ขาวจนขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปผสมกับตัวไข่แดงกัน ตักเมอแรงไข่ขาวใส่เลย แล้วก็ผสม คนเบาๆนะคะ ไม่ให้ตัวไข่ขาวล้ม คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่พิมพ์กันเลย ก็พิมพ์ฝอยทองแล้วก็เดี๋ยวเอาเจ้าเนื้อเค้กเทใส่พิมพ์เลย เกลี่ยๆให้เขา เนียนๆเท่ากัน โอเค เกลี่ยจนได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาเข้าอบกันเลย
วันนี้เราอบในหม้ออบลมร้อนตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ตั้งอุณหภูมิองศาไว้ที่
130ถึง140 พอ แล้วก็ใช้เวลาทั้งสิ้น 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เวลา 15 นาทีแล้ว ว้าว เหลืองสวยกำลังดี